ดีครับทุกคนพาผู้เฒ่าเดินออกกำลังกายเด้อ มื้อนี้เพิ่นเดินมาเฮือนหลังนี้ พาเพิ่นเดินออกกำลังกายเพิ่นมาอาบน้ำน้ำละวะละ ผู้เฒ่าแปดสิบกว่าละ หลานเพิ่นก็อยากให้ถ่ายวิดีโอปู่เพิ่นไว้เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งปู่เพิ่นแข็งแรงบ่ ก็เลยถ่าย โอ้ย เอา ผมก็ย่างคุ้มกันเพิ่นนั่นแหละหาเพิ่นล้มเพิ่นหยัง ผู้เฒ่าแปดสิบ แปดสิบเจ็ดอย่างแปดสิบแปดแล้วล่ะวะ ให้ผู้เฒ่าเดินออกกำลังกาย อืม อืม ภาษาพื้นบ้านทุกคนจักสี่ละอีสานก็ได้หลายภาษาโพดเนาะ มีทั้งภาษาเหนือภาษาส่วยภาษาเขมร ภาษาลาวภาษาไทยกลางก็เว้าได้บางคนก็เก่งฮอดภาษาฝรั่งญี่ปุ่นเขาก็ได้ ก็ถือว่าดีอยู่ เพิ่นบอกพ่อใหญ่ยาง ถ่ายวิดีโอให้หลานเพิ่นเบิ่ง หลานเพิ่นอยากเบิ่งปู่เพิ่นย่างออกกำลังกายเพิ่นว่า ไปละ คน ก็บ่ไกลดอก สิบยี่สิบสามสิบประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรนี่ละจากบ้านหลังนั้นมาบ้านหลังนี้ เนี่ย พระผู้เฒ่าเดินออกกำลังกายครับ เพิ่นมาอาบน้ำ บ้านหลังนี้เพิ่นบ่เคยอาบจักเทื่อจักเพิ่นถือกฎถือเกณฑ์อิหยังก็บ่รู้ อาบน้ำเพิ่นต้องมาอาบอีกเรือนหลังหนึ่ง เออ ไกลละเหลือสิบกว่าเมตร ออกกำลังกาย อยู่ซื่อๆหลายก็เมื่อยเพลีย ออกกำลังกายมื้อละสี่สิบเมตรห้าสิบเมตร ไปกลับร้อยเมตรนี่ก็ถือว่าดีอยู่ผู้เฒ่า ใกล้ละใกล้ละ น้อยเดียวทุกคน ห้าหกเมตรฮอดเฮือนละ ห้าหกเมตรก็ฮอดเฮือนแล้ว ฮะ เออถ่ายรูปผู้เฒ่าให้กล้องเบิ่งว่ากล้องอยากเบิ่งปู่เพิ่นย่างออกกำลังกาย ฮอดละทุกคน ไก่ฮอดละ ฮอดละฮอดละฮอดเฮือนละ เปิดเออ เปิด มื้อนี้วันพระ เออ เปิดประตูเฮือนให้เพิ่นก่อนครับ อืม เปิดละ อืม เพิ่นฮอดเฮือนละผู้เฒ่าเพิ่นฮอดเฮือนละ เปิดประตูเฮือนให้เพิ่นละ วันนี้วันพระละ ซั่น มื้อนี้ซั่น แค่นี้เด้อครับทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด คอละครั้งนะครับสวัสดีครับ